ล่าสุดเนี่ยน้องมนต์นฤพลของเราเรื่องคดีของเสี่ยแป้ง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่ต้องเกริ่นอะไรละประเด็นก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้เราไปเจอบรรดาอาจารย์หลายๆท่านหรือแม้แต่ในพรานเขาบอกว่าเสี่ยแป้งก็ต้องมีของใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้ดูแบบไม่ต้องเครียดแล้วกันนะ หมอรุ่ง
ก็ที่เราคุยเล่าไปตอนช่วงต้นรายการนะ
เดี๋ยวทีมงานเปิดภาพปกติหมอรุ่งก่อนนะ
ค่ะ
เอาภาพปกติก่อนหมอรุ่ง
ที่เปิดป่า
คนไหนนะ
คนที่บอกว่าเปิดป่าที่น้องมนต์ไปนั่งหาตอนปู่ทวดอะค่ะ
อ๋อที่น้องพลนั่งหาข้าวใส่กระทง
ใช่ค่ะ
อะไรลองเปิดภาพปกติก่อนของอาจารย์รุ่งพรานป่าที่เมื่อตอนต้นรายการเราเล่าให้ฟังที่แกบอกให้เตรียมพวกข้าวสารพวกปลาทูใช่ไหม
ค่ะ หมอรุ่งค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแกบอกว่าแกยังทำพิธีให้ไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ถึงฤกษ์ที่กำหนดนี่
อืม ใช่ค่ะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับบังเอิญมากเลยเห็นบอกว่าหลังจากน้องมนคุยเสร็จ
ค่ะ
เขาบอกว่าฤกษ์เนี่ยมันคือตอนหัวค่ำ
ค่ะ
นี่ ล่าสุด ขอดูหน่อยตัดภาพมาเลยฮะ ถามว่าทำพิธีอะไรเอ้า
ค่ะ
คนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
พรานป่าคุณผู้ชมฮะหรือหมอรุ่งที่ชาวบ้านเขานับถือคุณบำรุงอินสนัน เขาเป็นเสมือนร่าง เจ้า อะไรนะปู่เจ้าสมิงพรายไม่ใช่ถนนนะฮะเป็นปู่เจ้าสมิงพราย
เจ้าปู่ใช่ ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่านี่คือฤกษ์ที่สามารถจะคุยกับปู่สมิงพรายได้
ค่ะ
อมที่อุ้ย
เห็นไหมคนมาช่วย เขาบอก รักกันมีช่วยกันมีกันมีกันมี เป็นเด็กหนุ่มสองคนกัน บัตรกัน เงิน โอ้ ถ้ามอบตัวแล้ว เราก็ ที่ตัว
ชมครับนี่คือปู่สมิงพรายเปิดภาพไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเวลาผมจะหมดซะก่อน
ค่ะ
มันจะมีการคุยกันใช่ไหม
ค่ะ
สัมภาษณ์รอบแรกปู่สมิงพรายบอกว่ามีชาวบ้านรักเสี่ยแป้งมากกว่า 80% กำลังช่วยเสี่ยแป้งอยู่เสี่ยแป้งยังอยู่นั่นแหละในพื้นที่พัทลุงสตูลและก็ตรังแต่บอกจังหวัดไม่ได้
ที่เข้าตามห้ากันอยู่อะครับปู เสี่ยแป้งนาโน ปูพอบ่ได้
ไหนลองฟังเสียงตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ที่เข้าตามห้ากันอยู่อะครับปูเสี่ยแป้งนาโนต ปูพอบ่ได้มาว่าเข้าอยู่อย่างอยู่ในป่าไม้หลัวไปไหนแล้วอะครับ
เอาเลยลูก ข้าพต้องพิจารณาดูก่อนลูกนะ
ปูต้องดูรูปไหม
ไม่ต้องดูลูก
ครับรู้จักไหมครับเสี่ยแป้ง
อาจจะมองเห็นลูกนะ
อืมครับ
แล้วก็ สิ่งที่ว่า ผู้กำกับลูกนะ ก็ต้องเห็น
ครับ
แต่ว่า มีปัญหาลูกนะ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายเลยเขาถามว่าน้องมนถามจะจับเสี่ยแป้งได้ไหมปู่ก็บอกว่าอะไรนะ
ยากที่รู้ๆไม่สามารถจับได้ภายใน 15 วันนับจากนี้อย่างแน่นอน
เอา
เพราะว่าเสี่ยแป้งอาจจะไม่ได้อยู่ที่จังหวัดพัทลุง
ห้ามเลียนแบบนะฮะ
ค่ะ
ปู่ทำอะไรอ่ะ
อมเทียน
ไหน อยู่ข้างหลังนั่งพิธีด้วยเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าจับได้ไม่ได้เอา ได้ไหมเดี๋ยวเวลาหมดซะก่อนเอาอมเลยฮะปู่อมเลย เร่งภาพฮะ เร่งภาพ เอาเดี๋ยวเวลาหมด15วันถ้าจับไม่ได้จะมีข้าราชการพาหนีเอาอมแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะว่าปู่กำลังจะออก นี่ไม่ได้แบบแม่ค้าออนไลน์นะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ
อันนี้เขาเข้าทรงค่ะ
้ มีเหมือนเสียงกระดิ่งด้วย มนทำไมไม่จับมือปู่ให้ปู่กินน้ำแบบลำบากเหลือเกิน
เขาจะโดนจับภายในกี่วันไล่แบบนี้ปูพอทราบไหมครับ
เพราะว่าเต็ม15วันนี้จะไม่เจอลูก
ยังห้ามไม่เจอภายใน
พอรับรองลูก
ครับ
ว่าเต็ม15วันนี้ไม่เจอนี่
หลังจากนี้มาต้องมาดูไหม คอยว่ากันไหมหลังจากนี้หลังจาก15วันเราคอยวาดูไหม
อันเรื่องก็มนุษย์ลงไม่เจอกับปู่
ครับ แต่ว่าภายใน15วันนี้ห้ามไม่เจอแน่นอน
ได้ ถูกต้องลูก
ครับผม
แล้วครับ หลังจาก15วันนี้ลูกนะอาจจะเคลื่อนเตะปู่บอก
อ่า
แล้วก็เคลื่อนเตะลูกนะ
ครับ
เกี่ยวกับคนทางราชการนี่แหละปากเขาไป แต่ผมไม่บอกว่า
นี่ฮะ แต่ยังไงก็ตามแต่อันนี้เป็นแค่ความเชื่อ
เข้าค่ะ
เสือเข้าเหรอฉันนึกว่าฉันกำลังดูหนังผีแม่ชีอยู่เคยดูแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ดูในอังกอร์ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะอังกอร์
นี่ช่องอะไร
ช่อง8
นี่ลูกปากเดี๋ยวตีปากเลยนี่ฮะไหนกลับไปใหม่ดิกลับไปใหม่ตอนปู่องค์ลงหน่อยดินี่ฮะ เฮ้ย ห้ามเลียนแบบนะฮะน้องๆ
ใช่ โอ้
นี้ประมาณนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเขายืนยันว่า15วันใช่ไหมอย่างน้อยๆก็คือว่า น่าจะไปพ้นจากทางพื้นที่